ใช้มากนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ซุยเลนมีอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะลองใช้ดู เพราะว่าเซตนี้เป็นเซตขนาดพกพา แล้วก็มีเรียกว่าผลิตภัณฑ์ซุยเรนทุกตัวเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะแกะแกะกล่องให้ดูนะคะเดียก็ใช้ซุยเรน จนหน้า ใสได้ขนาดนี้นะคะ ก็อยากให้แบ่งปันความสวยกัน อ่าเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะภายในกล่องก็จะมีเป็นลักษณะว่าสกรีนคำว่าซุยเลนลงไป แล้วก็ จะมีกระดาษ โอ้ไม่รู้ จะมีกระดาษห่อซุยเลนอย่างนี้ขึ้นมา อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์นี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะมีด้วยกัน นี่ค่ะ นะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดชิ้นนะคะ โอ้โห ก็คือสาวๆ สามารถที่จะพกพาไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะที่จะมาแนะนำวันนี้คือ Milk Cleansing ค่ะ นี่เลยเจ้านี้แบบ อ๋อดูก็ก็ติดมากเลยนะคะ ตัว Milk Cleansing เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะสไตล์เช็ดเครื่องสำอางจะเป็น Milky Lotion นะคะ เนื้อน้ำนมเช็ดแล้วเนี่ยสัมผัสผิวได้เลยว่าผิวจะนุ่มมากนะคะ เจ้าสิ่งนี้ Milky Lotion ต่อไปชิ้นที่สองก็คือ Gentle Gentle Cleansing ซึ่งก็จะมีเป็นลักษณะเนื้อเจลทำความสะอาดนะคะ ผลที่ได้ก็คือพอล้างหน้าโดยใช้ Cleansing Gel ตัวนี้จะช่วยคงความเขาเรียกว่ารักษาสมดุล พี เอช แล้วก็ปรับผิวหน้าให้นุ่มกระจ่างใสในขั้นตอนการบำรุงต่อไปนะคะ Cleansing Gel ขนาดนี้ เสร็จแล้วก็จะมาตัวแรกตัวนี้ขายดีมากถือว่าเป็นตัวท็อป สิบ ของซุยเรนนะคะ เขาชื่อว่า Miracle Water นะคะ คุณสมบัติของ Miracle Water คือจะช่วยทำให้หน้าใส หน้าสว่างกระจ่างใส แล้วก็รูขุมขนเล็กลง แล้วก็ปรับผิวหน้า bright นะคะ ลงเป็นตัวแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ Miracle Water เสร็จมาเป็นตัวที่สี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะ <laughs> อ่านก่อน ในส่วนของ Absolute All Day All Night Serum นะคะ ตัวที่สองที่จะให้ลงก็คือ Absolute All Day All Night Serum ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของหน้าตึงหน้ายกกระชับรูขุมขนกระชับ หน้าแน่นเรื่องริ้วรอยต่างๆ ต้องยกให้เขาเลยนะคะ เป็นตัวขายดีอีกตัวหนึ่งของซุยเรน ตามมาติดๆตามด้วยครีมนะคะ Absolute All Day All Night ซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่เป็น Absolute All Day All Night เนี่ยก็เพราะว่า ประสิทธิภาพเนี่ยสูงอยู่แล้วเราสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนในตัวเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นครีมนะคะ ลงเซรั่ม Absolute All Day All Night Serum เสร็จแล้วก็ลงตัวครีมตัวนี้นะคะ Absolute All Day All Night Cream เสร็จตัวต่อไปนะคะในช่วงเช้าเนี่ยคือถ้าช่วงกลางคืนก็ลงแค่น้ำชมพูเซรั่มครีม แล้วตัวต่อไปตัวนี้ค่ะก็คือ sunblock นะคะ หลายๆคนถามว่า sunblock Suiren ทำไมแบบชอบจังเลย เพราะว่าจะบอกให้ว่า sunblock ตัวนี้นะคะ คือจะมีคุณสมบัติที่กันแดดด้วย แล้วก็ปรับหน้าขาวสว่างกระจ่างใส แล้วก็ไม่มัน คือคนที่ทาลงไปแล้วเนี่ย อย่างเนี้ยค่ะ ดูให้ดูหน้า ให้ดูหน้าชัดๆมีริ้วรอยตีนกา อ่า โอเค อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการ cover เรื่องแสงแดดนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนเนี่ย แม้ว่าอย่างนิ้วก้อยเองก็นั่งทำงานอยู่ที่ร้านนะคะ ก็ยังต้องใช้กันแดดนะคะ หรือว่าออกไซต์งานข้างนอกเนี่ย เพื่อนๆอย่าขาดกันแดดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรียกว่า Suiren Sleeping Pack ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเสริมการทำงาน พอหน้าเราดีขึ้นใสขึ้นแล้วตัว Sleeping Pack จะเป็นตัว Mask Mask ในเขาเรียกว่าหลับไปเลย คือทาเสร็จล้างหน้าเสร็จในขั้นตอนกลางคืนนะคะ ก็เสริมตัวนี้ก็คือตัว Mask นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ คือจะมีวิตามินซี วิตามินอ e ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น อันนี้ลิขสิทธิ์เฉพาะซุยเลนนะคะ ก็คือพอใช้แล้วผลจากการใช้เนี่ยจะทำให้รูขุมขนกระชับแล้วก็หน้าใสขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆใช้ครบทุกตัวเลย หกเจ็ด ตัวนี้ถือว่าคุ้มมาก จะเป็นอของขวัญวันปีใหม่เองก็ตามก็ได้นะคะ ซึ่งกล่องก็น่ารักมาก เหมาะสำหรับให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้ใจ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ซุยเลน set box นี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับใครหลายๆคน ซึ่งอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์เองด้วยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวตามคำขอร้องน้องๆแล้วนะนะคะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาคุยกับนิ้วก้อยได้เลยสำหรับคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะมีรีวิว อาหารเสริมผลิตภัณฑ์ที่ได้ ทานด้วยตัวเองนี้ หลายคนทายอายุไม่ถูก มีน้องบางคนทายอายุ ยี่สิบห้า เอาไปเลยซิลเลน สิบกล่อง <laughs> เกินแล้วค่ะ เกินแล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ อยากสวยใส ก็ใช้ซุยเรนนะคะ